ช่วงตามกระแส สนับสนุนโดย
หันกลับมา ดื่มนม
อร่อยเข้มข้น ขอวัวด้วย
สวัสดีครับ
ช่วงตามกระแสนะฮะวันนี้ก็อยู่ที่จันทบุรีนะฮะแล้วก็ข้างหลังแจ็คเนี่ยก็เป็นอาสนวิหารของชาวคาทอลิกที่ใหญ่ที่สุดและก็สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ในประเทศไทย นี่นะฮะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ถึงถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเลยนะฮะของชาวคาทอลิกรวมถึงคนทั่วไปเลย
ใช่ครับพี่แจ็ค ครับผม
ว่าเป็นอาสนวิหารที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็สวยจริงๆ
สวยจริงๆพี่
นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับคุณพ่อกันหาข้อมูลกันเกี่ยวกับอาสนวิหารแห่งนี้นะฮะว่ามีประวัติความเป็นเป็นมาอย่างไรบ้างนะฮะเดี๋ยวตามกันเข้าไปเลยนะฮะไปเลยครับ
ไปเลยฮะ
ตอนนี้นะฮะแจ็คก็อยู่กับคุณพ่อประสานนะครับผมก็สวัสดีคุณพ่อประสานด้วยนะครับผม
ครับ
คุณพ่อคุณพ่อประสานก็เป็น
เจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสนะครับ
ครับ
ก็เรียกง่ายๆเรียกคุณพ่อ
ครับ
ง่ายกว่านะครับผมก็ที่โบสถ์แห่งนี้เห็นบอกว่า มีความเป็นมายังไงบ้างครับความเก่าแก่นี่ถึงร้อยปีเลยใช่ไหมฮะ
ก็ร้อยสามปีแล้วครับเป็นร้อยสามปีก็
ครับ จริงๆไม่ใช่โบสถ์มันคืออาสนวิหาร
คือโบสถ์หรืออาสนวิหารเนี่ยเราก็เรียกทั้งสองเพียงแต่ว่าโบสถ์เนี่ยเราเราเป็นวิหารหลัก
ครับ ครับ
เนาะเราจึงเรียกว่าอาสนวิหารอาสนวิหารก็มีความหมายถึงโบสถ์หลักวิหารหลักของในเขตนี้ที่ พระสังฆราชเนี่ยเวลาที่มีพิธีกรรมที่สำคัญแล้วก็มีการประกาศในเรื่องเกี่ยวกับข้อความเชื่อเกี่ยวกับหลักการในการปฏิบัติของคริสตชนจะต้องมาประกาศที่นี่
ครับ ครับแล้วเห็นบอกว่าอาสนวิหารแห่งนี้คือใหญ่ที่สุดในประเทศไทยใช่ไหมฮะ
ก็ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
ครับ
แล้วก็จะเรียกว่าสวยที่สุดในประเทศไทยก็ได้เพราะว่าก็เป็นความเชื่อความศรัทธาของบรรดาคริสตชนในสมัยโบราณที่เขาร่วมกันก่อสร้างสมัยก่อนเราไม่มีเครนเราไม่มีปั้นจันเนี่ยแล้วเขาสามารถสร้างวิหารที่ใหญ่ขนาดนี้ได้เนี่ยมันแสดงถึงความเชื่อความศรัทธาที่มีมากจริงๆ
อ่า ครับ เห็นบอกว่าที่อาสนวิหารแห่งนี้นะครับชาวจันทบุรีนี่ก็เป็นชาวคริสต์นิกายอะไรกันครับ
คาทอลิกครับ
คาทอลิกใช่ไหมฮะเยอะไหมฮะอยู่ในจันทบุรีครับ
เอ่อถ้าเป็นรายชื่อตามบัญชีเนี่ยมีประมาณ แปดพัน คน
ครับ
แต่ว่าเวลานี้อยู่จริงๆเนี่ยอาจจะสัก สี่ห้าพัน คนเพราะว่าก็มีส่วนหนึ่งที่จะไปทำมาหากินที่อื่นเนาะ
ครับ
และคนที่มาโบสถ์จริงๆก็ประมาณสัก สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน
ส่วนใหญ่เป็นเชื้อสายอะไรอะครับ
ยวน ก็เป็นชาวยวนหรือชาวเวียดนามที่เราเรียกนะ
อ่า ฮะ
ที่นี่เป็นชุมชนชาวยวนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ครับ
ที่อพยพมาเมื่อสามร้อยกว่าปีแล้วสมัยอยุธยา
อือฮึ
อพยพมาแล้วก็มาตั้งหลักแหล่งที่นี่
คุณพ่อครับแล้วชาวคาทอลิกในประเทศไทยนี่มีเยอะไหมฮะ
มีประมาณ สามแสน คนทั่วประเทศ
สามแสนคนทั่วประเทศเลยนะฮะที่มาก็คือชาวยวน
คาทอลิกคาทอลิกในเมืองไทยนี่ก็จะเป็นคนที่มาจากต่างประเทศซะส่วนใหญ่
ครับ
คนไทยที่เป็นคาทอลิกก็จะมีน้อย
ครับ
ก็จะเป็นเป็นคนไทยที่มีเชื้อสายยวนเชื้อสายจีน
อือฮึครับ
อาจจะมาเป็นคาทอลิกโดยการแต่งงานหรือโดยการที่เลื่อมใสอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบ้าง
ครับ ก็เปลี่ยนศาสนามานะฮะ
ครับครับก็มีบ้าง
ครับอืมมีอะไรจะถามไหมฮะ
และ นี่ฮะคือผมสงสัยว่า คริสเตียนกับคริสตังมันต่างกันยังไงและและ
คริสตัง
และคริสเตียนคริสตังอ่าเมเหมือนกันไหม
คือในประเทศไทยเนี่ยความจริงคำว่าคริสตังเนี่ยมันเป็นภาษาโปรตุเกส
ครับ
ออกเสียงเป็นคริสตังเอ๊ะ คริสเตียนเนี่ยคริสเตียนก็คือคริสตชนอีกนิกายหนึ่งที่เข้ามาทีหลัง
ครับ
จะใช้ภาษาอังกฤษคำว่าคริสเตียน เนาะแต่ว่า คาทอลิกเนี่ยเรา ทำความเข้าใจของคนไทยก็คือเป็นคริสตัง คำว่าคริสตังคือมันมาจากภาษาโปรตุเกส
ครับ
นั้นในประเทศไทยเวลานี้ก็เลยเข้าใจว่า คาทอลิกคือคริสตังส่วนคริสเตียนก็คือบรรดาโปรเตสแตนต์ทั้งหลายที่มี section ต่างๆเยอะแยะเป็นสองเป็นสองอย่างสาขาที่ใหญ่ๆที่เราเข้าใจแบบนี้
ครับ ก็สุดท้ายแล้วครับคุณพ่อประสานครับก็อยากให้คุณพ่อเชิญชวนนะฮะชาวคริสต์นิกายคาทอลิกนะครับผมที่อยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกครับเชิญชวนมาที่อาสนวิหารแห่งนี้ได้เลยครับ
ก็อาสนวิหาร พระนางปฏิสนธินิรมลจันทบุรีเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่เป็น Unseen Thailand นะครับก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดจันทบุรี ก็อยากเชิญชวนให้ผู้ที่ยังไม่เคยมาก็ มาชมโบสถ์นี้นอกจากเราจะมาชมโบสถ์ความสวยงามความเก่าแก่ เรายังมานมัสการแม่พระซึ่งเป็นอุปถัมภ์ของวัด ซึ่งที่นี่ก็มีแม่พระพลอยที่มีที่เดียวในโลกเป็นรูปปั้นที่มีคุณค่าแล้วก็เป็นที่ศรัทธารวมความศรัทธาของประชาชนชาวคาทอลิกที่นี่ก็อยากจะเชิญชวนใครที่ยังไม่เคยมาก็มาชมและจะได้เห็นการดำเนินชีวิตรูปแบบชีวิตของชาวคาทอลิกที่นี่ครับ
ครับ วันนี้นะฮะช่วงตามกระแสเราก็ได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับอาสนวิหารแห่งนี้นะฮะซึ่งเป็นอาสนวิหารที่ใหญ่ที่สุดและก็สวยที่สุดในประเทศไทยนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็น Unseen Thailand อีกหนึ่งที่นะฮะก็ใครที่สนใจเนี่ยก็มาได้นะฮะที่จันทบุรีนะครับผมไม่ว่าจะศาสนาใดก็แวะมาชมความสวยงามได้นะครับผม
สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณเมจิอร่อยเข้มข้นนมเต็มด้วยฮะ
ครับผมวันนี้ช่วงตามกระแสก็ต้องไปก่อนนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันช่วงหน้าเจอกันช่วงตามคำขอกันต่อเลยครับ
ช่วงตามกระแส สนับสนุนโดย
หันกลับมา ดื่มนม
อร่อยเข้มข้นขอวัวด้วย
เมจิ